จากวันนั้นมาฉันก็เริ่มแสดงท่าทีต่อต้านเอมม่าฉันไม่ให้เธอไปงานประชุมผู้ปกครองอย่างที่เคยสัญญาและฉันห้ามมิกเพื่อนสนิทของฉันไม่ให้คุยกับเธอทุกครั้งที่เขามาบ้านด้วย แม่ตอนนั้นแม่กับพ่อเจอกันยังไงเหรอก็ตอนนั้นพ่อของลูกเป็นพนักงานเสิร์ฟที่เลาจ์ตอนที่แม่ไปร้องเพลงทุกสัปดาห์เราตกหลุมรักกันเร็วมากและเริ่มทิ้งจดหมายรักไว้ที่จุดนัดพบลับๆของเราอีเลี่ยนจังเลยเขาเรียกว่าโรแมนติกต่างหากแต่เชื่อไหมในตอนนั้นเราใส่ชื่อย่อของเราไว้ท้ายจดหมายทุกฉบับ ทันใดนั้นก็มีเสียงประตูหน้าแล้วฉันก็เห็นพ่อยืนอยู่ข้างหลังของเรา ชื่อย่อของเราคือยังไงฮะมันมาจากชื่อของตัวละครสองตัวที่เราชอบกันจากหนังเรื่องนั้นต่างหากใช่มันคือชื่อย่อของโมนิก้าและควินซี่ในหนังเรื่อง Love and Basketball พ่อมองเอมม่าอึ้งๆด้วยความแปลกใจระหว่างที่เธอพูดต่อฉันเป็นคนเขียนจดหมายถึงคุณในปีนั้นเองแต่พอฉันไปถึงจุดนัดพบฉันก็เห็นคุณกับเมแกนอยู่ด้วยกันก็เลยออกมา พ่อกับเอมม่ามองหน้ากันแล้วก็หันไปจ้องแม่ฉันอันที่จริงตอนนั้นฉันชอบคุณมากจนแสร้งปลอมเป็นเอมม่าแต่ว่ามันไม่สำคัญหรอกนะสุดท้ายคุณก็มาชอบฉันแล้วพวกเราก็เข้ากันได้ดีมากเลยนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะโกหกผมมาแบบนี้ตลอดหลายปีพ่อเดินออกจากห้องไปด้วยความโกรธตามด้วยเอมม่าส่วนแม่ฉันเธอนั่งตรงนั้นน้ำตาไหลอาบดวงตาโอเคก็แม่ฉันเป็นคนผิดแต่ว่าทำไมพ่อต้องทำกับแม่แบบนี้ใครไม่เคยพลาดกันบ้างล่ะ แล้วยังไงเพราะว่าแม่ฉันทำพลาดฉันก็เลยอยู่ตรงนี้ไงเนอะจากวันนั้นมาบรรยากาศในบ้านก็ตึงเครียดไปหมดเลย พ่อเมินแม่และเอมม่าก็มองแม่ด้วยความเกลียดชัง จนกระทั่งวันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนก็เห็นว่าพ่อตื่นเต้นวิ่งมาทางฉันแล้วก็พูดเอมม่าท้องแล้วลูกจะได้มีน้องชายหรือว่าน้องสาวแล้วล่ะ โอ้ฉันอยากมีพี่น้องมาตลอดเลยไม่อยากจะเชื่อเลยดังนั้นครอบครัวฉันก็เลยจัดปาร์ตี้ฉลองในคืนนั้นและแม่ก็แสดงความยินดีกับพ่อและเอมม่าด้วยเพราะอย่างนั้นบรรยากาศระหว่างสามคนก็เลยเริ่มเบาลงแล้ว เฮ้ยแต่สองสามวันต่อมาไม่รู้ว่าทำไมพ่อถึงได้รู้ว่าฉันโกหกเรื่องไปติวหนังสือกับมิกท่านดูโมโหมากและกักบริเวณฉันหนึ่งอาทิตย์ฉันนั่งเล่น ไอแพด ซึมๆอยู่จู่ๆแม่ก็เข้ามาในห้องเอมม่าต้องไปฟ้องแน่เลย ตอนนี้เธอท้องแล้วเธออยากให้พ่อเขาโกรธลูก เขาจะได้ให้ความรักกับเธอและลูกเธอเท่านั้น ก็ดูมีเหตุผลอยู่นะ เมื่อวันก่อนฉันเห็นเอมม่ากระซิบอะไรกับพ่อด้วยอะแล้วทันทีที่ท่านฟังจบฉันก็โกรธมากโอ๊ยเป็นนกสองหัวจริงๆเลยอะฉันต้องจัดการกับเรื่องนี้นะดังนั้นฉันเลยวางแผนขำๆให้แม่เลี้ยงตัวเองครั้งหนึ่งฉันทำน้ำส้มให้ด้วยใส่ผงชีสจากนั้นเธอก็พ่นทิ้งออกมาใส่พ่อของฉันจนเละเทะไปหมดเลย <laughs> และฉันก็ไขหัวฝักบัวแล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีฟ้าลงไปเธอก็เลยกลายเป็นสเมิร์ฟเพราะว่าฉันมันตลกมากๆเลยตอนที่ได้ยินเสียงกรี๊ดผวาออกมาจากในห้องน้ำน่ะ มีครั้งหนึ่งที่ฉันแอบเข้าไปในห้องเอมม่าพยายามจะใส่แป้งลงไปในไดร์เป่าผมฉันรื้อโต๊ะข้างเตียงเพื่อหาไดร์เป่าผมเธอจากนั้นจู่ๆฉันก็เห็นดีวีดีแปะเอาไว้ว่าจัสมินสามหนึ่งหนึ่ง